เรื่องการจัดการ supply chain ของ Unilever นะครับ ซึ่งผมดูแลอยู่เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องที่พิสดารอะไรเลยนะครับ เราก็มองในเรื่องของจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นด้วยคนก่อนเลยนะครับกับ behavior ก่อนนะครับว่า behavior ของคนเนี่ยแล้วก็ความสามารถของคนนะครับโดยเฉพาะ skill นะครับต้องเริ่มที่คนก่อนเลย เพราะว่าจะทำอย่างอื่นเนี่ยเราคงไม่สำเร็จแน่นะครับ ว่าถ้าคนของเราเนี่ยยังไม่มีศักยภาพในการที่จะทำได้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องพัฒนาคนของเราเนี่ยให้มีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็มี knowledge นะครับมีความรู้ต่างๆเนี่ยได้สามารถจะจัดการ สิ่งต่างๆเนี่ยที่ operation ต่างๆให้เกิดขึ้นได้นะครับ และความรู้เหล่านี้เนี่ยก็เริ่มตั้งแต่ very basic เลยนะครับ คือความรู้นี่เวลาผมพูดเรื่อง knowledge management ของหรือคนเนี่ย เริ่มต้นจากทุกระดับนะครับ ตั้งแต่ worker เลยทีเดียวเลยนะครับ ว่า worker ที่เป็น non skill worker จนถึงกระทั่งผู้อำนวยการเลยนะครับ ว่าต้องมี skill อะไรบ้างเนี่ยต้องชัดเจนนะครับ แล้วก็เราสามารถที่เอา skill เหล่านี้เนี่ย เอามาใช้ในการทำงานในแต่ละวัน และที่สำคัญคือ skill เหล่านี้เนี่ยเปลี่ยนไปตลอดเวลา ดังนั้นเนี่ยเขาต้องมี skill ในการที่จะเพื่อให้เขาสามารถที่จะปรับปรุงและก็พัฒนาตัวเองแล้วก็องค์กร แล้วก็ระบบ supply chain ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งคือ behavior หรือว่า culture ของ supply chain เนี่ยผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดแข็งเหมือนกันนะครับ ว่าการทำงานเป็น supply chain เนี่ย คำว่า supply chain นี่ค่อนข้างกว้างมากเลยทีเดียวนะครับ ตั้งแต่ supplier จนถึงลูกค้าเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้ดีนะครับ ก็คือว่าเรามอง supply chain เนี่ย ถึงแม้จะมีหลายแผนกก็ตามเนี่ยเรามองเป็น one supply chain นะฮะผมคิดว่าการมอง supply chain เนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็เป็น mindset ที่เกิดขึ้นได้นะครับ อย่างคนที่โรงงานการผลิตเนี่ย ถ้ามองเรื่องของ customer service เนี่ยเขาก็ต้องมี customer service mindset เขาต้องมองถึงลูกค้าเลยว่าลูกค้าต้องการอะไร และหลังจากนั้นเนี่ยเราเอาตรงส่วนเหล่านี้มา บิวย้อนกลับนะครับ เข้าไปสู่ skill ของแต่ละคนเนี่ยเพื่อจะบิวตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยให้มี mindset เดียวกันว่าเราต้องเสิร์ฟลูกค้าเราอย่างไรนะฮะดังนั้นเนี่ยเรื่องของ skill ของคนเรื่องของ mindset นะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการจัดองค์กรเนี่ยให้มีเป็น one supply chain เนี่ยผมคิดว่าเป็นพื้นฐานจุดเริ่มต้นอันแรกเลยนะครับ และอันที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับระบบนะครับหรือ system ที่มาใช้หรือ process นะฮะ system กับ process เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันนะฮะหลังจากที่คนมีความสามารถแล้วเนี่ยระบบไม่ว่าเป็นระบบ IT ต่างๆ เพื่อช่วยให้คนเนี่ย ทำงานเนี่ย synchronize กันอย่างมีประสิทธิภาพ ผมพูดถึง the word synchronize เพราะว่า synchronize เนี่ยถ้าทำงานแล้วไม่ sync กันแล้วไม่อะไรกันเนี่ย supply chain เนี่ยมันเป็น chain ที่ยาวมากและเป็น chain ที่ complex มากๆเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยการที่ทำการตอบสนองต่อความต้องการของตลาดได้อย่างรวดเร็วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยต้อง synchronize กันเหมือนกับที่เล่นฟุตบอลนะครับว่าเล่นฟุตบอลเนี่ยต้องรู้กันเลยว่าจะส่งใครจะส่งรับใครจะเป็นตัวยิง ใครจะเป็นคนที่ตัวบล็อกนะฮะเป็นแบ็ค หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะต้อง synchronize กันทั้ง supply chain เลยทีเดียวเลยนะฮะซึ่งระบบ IT ต่างๆนี่จะมาช่วยได้เยอะมาก เพราะว่ายิ่ง complex เท่าไหร่เนี่ยระบบ IT จะเข้ามาช่วยให้เรา เห็นภาพ แล้วก็ในการตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ในการให้คนเข้ามาแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องและรวดเร็วด้วยเช่นกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของพูดถึง system เนี่ยเรื่องของ องค์กรก็คือเรื่องของ culture ด้วยเหมือนกันนะครับ ว่าระบบหรือว่าเขา culture ขององค์กรเนี่ยก็คือเรื่องของ เราใช้ TPM นะครับเป็นตัวที่ drive supply chain ด้วยเช่นกันนะครับ วัฒนธรรมองค์กรของ supply chain ใน Unilever เราใช้ TPM เป็นหลักนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ TPM หรือ Total Productive Maintenance เนี่ยซึ่งเป็นระบบที่นำมาจากญี่ปุ่น ซึ่งเรามาใช้ประมาณ 14 ปีแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยการใช้ TPM เนี่ยก็คือการที่มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง นะครับ แล้วก็มีการที่จะสร้างนวัตกรรมใหม่ๆใน supply chain ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็จะสร้างสิ่งใหม่ๆให้เรา competitive แล้วก็ให้เราสามารถเนี่ย ทำอะไรล่วงหน้าได้นะครับ ซึ่งเป็น keyword ที่สำคัญเหมือนกันนะครับว่า supply chain เนี่ยหลายท่านอาจจะมองว่าเป็น reactive organization แต่สิ่งที่เราจะทำให้สำเร็จเนี่ยเราจะทำได้อย่างไรให้ supply chain เนี่ยเป็น proactive organization นะครับ คือต้องมองไปล่วงหน้า speculate ปัญหาหรือว่าประเมินปัญหาล่วงหน้าไปเลยนะฮะว่าปัญหาล่วงหน้าเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น short term medium term และ long term นะฮะ เพราะว่าปัญหาหลาย ๆ อย่างเนี่ยต้องใช้เวลาในการแก้เหมือนกันนะครับ เพราะว่า supply chain เป็นองค์กรที่ใหญ่ แล้วก็เป็นการลงทุนที่สูงด้วยเช่นกันนะครับ เป็นองค์กรเป็นแผนกที่ใช้เงินมากที่สุดด้วยเช่นกันในองค์กรด้วยเช่นกันนะฮะดังนั้นเนี่ยการลงทุนก็สูงมากนะครับ เป็นพันๆล้าน ดังนั้นเนี่ย หลาย ๆ อย่างเนี่ยถ้าเรามองล่วงหน้า 3-5 ปี แล้วก็ work backward มาเนี่ย แล้วก็แผนสำหรับปีนี้จะทำอะไร แล้วก็ให้มันเป็น building block สำหรับปีถัดไปเนี่ย อันนี้เป็น key driver ที่จะทำให้เกิดความสำเร็จใน supply chain ด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยพอทำมาใน TPM เราก็จะมาดูว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรามี gap หรือมี loss อะไร นะครับ ไม่ว่าจะเป็น short term medium term long term หลังจากนั้นเมื่อเรา define loss ได้ชัดเจนแล้วเนี่ย เราก็จะมี action plan ที่เป็น solid action plan และเป็น structure action plan ที่จะ support ซึ่งกันและกันนะครับ เหมือนกับต่อจิ๊กซอว์นะครับ เมื่อเราต่อจิ๊กซอว์ได้เต็มเนี่ยเราก็จะได้ภาพรวมออกมาได้เต็มแต่ว่าจิ๊กซอว์ของเราไม่เคยสิ้นสุด เพราะว่าจิ๊กซอว์ของเราเนี่ยขยายไปเรื่อยเพราะโลกเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ operation เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ลูกค้าตลาดเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ดังนั้นจิ๊กซอว์ของเราเราต้อง define จิ๊กซอว์ภาพใหม่ตลอดเวลา แล้วเราก็ต้องต่อมันไปให้เร็ว เพียงพอ แล้วก็ตอบสนองกับความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นให้ทันเวลาด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นนี่ผมก็คิดว่าอันนี้ก็เป็นความสำเร็จ ซึ่ง เราทำได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ก็ไม่อยากจะอ้างว่าเราทำได้ดีมากๆ ยังมีสิ่งที่เราต้องทำอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพื่อจะให้ supply chain เนี่ย เป็นส่วนที่จะเป็น growth driver ของบริษัท สิ่งที่เรามองคือเราไม่ต้องการมอง supply chain เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของบริษัท ผมมอง supply chain ว่า supply chain เป็นคนที่จะสร้าง competitive advantage ให้บริษัทให้องค์กร แล้วก็สามารถทำการเจริญเติบโตให้องค์กรเนี่ยขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มั่นคงนะครับ